วันนี้วันที่20่สิเดือนหกสองปเป็นวันที่5้าเใช่ไหมใช่ที่ข้าพเจ้าในวิปุรณะธิ์น้ำพายพระวาดเินโศจัญยาพระสุภพรพีตมณฑลต,ลตล่างถวายเป็นพุทธบผู้ชาตรรมบู้ชาสังฆบูชาอาจารย์ผู้ชาตยาคุปบาจาทั้งหลายขอที่ข้าพเจ้าจงตั้งมั่นในบทสวดอันอรนเทน,นที่หนึ่งกับพระราชนตรัยอรหัสมารสพุทธภะวา อุทางพระวันตังพระเทมีสาัตะวัตตาธรรมุรรมนิมสามีปฏิปนพวัตตสาวกสัโกสังครน้มีบทสองบูชาพระไรีพินาอรหังสัมมาสัมพุโธสุติรรปิุโตกุเนพระมโนทางนิปรามีจิฉติยวชิวะอหุท่างธรรมะกังสารังรตปูเทมีจารตยังธรรมบังจารามีสดทินาบทที่สามชนุมเทวดาจัมมันตาจักรวเขสุอัฏตาขจันทุเทวตกาธรรมัง วุนนราชาตาสุนตุสกามกกทาสเกมีจารุเปิทธเทตอนนีเกวิมานีติเพระเชาเมจรุวนาค่านเกหะอุปิเกเตปุมาันตุเทวาชาลาวิสเมยะธมนาคสัมพันตาตนี้ยังมุนิวัชนาสัตวโเมสนันตุธรรมาสวรกาโลยมัทันตาธรรมาสวรกาโลยามัันตาธรรมาสวรกาโลยมัันตาคุณทีีปุภาภาคานามการสมุทศัมดิปพกโตอนาโตสมาตุปุตสัตถมุรักดะปโตอนาโตสมาตุปุสัตุทรศั วันนห้าไกลศาลาของปฐาพุทธังสานังขะฉามิธรรมังสานังขะฉามิสังฆังสานังขะฉามิทุติยมปีพุทธังสานังขะฉามิทุติยมปีธรรมังสานังขะฉามิทุติยมปีสังฆังสานังขะฉามิตติยมปีพุทธังสานังขะฉามิตติยมปีธรรมังสานังขะฉามิตติยมปีสังฆังสานังขะฉามิวันนี้หกสัจจกิริยคตานัที่เมตนังอัญญาพุทโธเมตนังวะลังเอเจนะสัจจะวชิระสสจิเมหุตสัพทา นักที่เมสนังอันยังธรรมโมเมสนังวรังเอตนาสะเจ้าเชนะสุติเมฆพุสธประชานักที่เมสนังอันยังสังคมเมสนังวรังเอตนาสะเจ้าเชนะสุติเมฆพุสธประชาโมยเจตติระตานาปันนามะขาผู้ช่างนะผุ้ช่งนะเมธละพุทธะสัลีละจิตตังธรรมะนะเมธละพุทธะปิสุทธิสาสังขังขังนะเมธละพุทธะสุตสีะติจิเอตังนะเมธละตานาตระนาตยวะหังสัมมาสโมกันเจาวัตถุพิเศษผู้ตังอัญโยยันตุตะคุณาโยคะวะสัพพวัตัง อสุมิตยายังหิปีสเทวะยถาทิทันเทเอก,กังวินาตะจเตระสัมมาสัมปเวนะโลกเก,กักะทิจัจิเรนจปาตุกูตังคัมพีระยามิสยังอธิชุดท,ทางสัตถังวินยุหิปันติตาชะเนหิลิชาลุยารุปังโลรกรัมหิเกหิจิกาชาจุปาระ,ะปะนียังเกศเชจุวิจิตังกุนากายตายะนามเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุตตังม,มนัสสิสุทธพปสสาชะทานัง ปุญญทิกานะสะมัสมุตตัมมะปุณณภูมังทุกขาปัมุตจันนะมุขาสนานังคาตานางังปูชาปปละเหตุทุกพละมังภูเชนเนยังนิพพานะสัจฉิกิริยายุป,ปันิสัยัตถังสัมมากิเลสัมมาลัสโซทัพนะสิทธิยาจาสาธุทิอัตถะกุสชเรหุป,ปะเส е วนียังปานีหิจาปิดนานังคำวิญญาเมวะจัรสมาหิตังทิลตน,นังสนานังคตัมหะลันจินที่วังขณะเลสุ นามสมนนะณะกูเชมาจ่าปิสะสัตังสุปัสสันนจิตตาตัฏฐานุปาลิจริยาสตาละตาจาักปุญเยนะตัฏฐาสุก,กัตเตนะสุขีพระเวมุเตชนะตัสสัจจทัสสติสุขที่หนตุเยเจชตธรรมวินยัยยมพิปมานะผูโตโลกุ้ตรลาพิสมัยโยนิยโตสุโภชงังตัสโสภานิสยะจาญายะอยัมปีหนตุวัตุตเยปริจิตโตสุปัสสากา,าโลบทที่แปดนามกาสิสิคาถา โยชากุม,มามมะมาราปกัรโทสามังวะัปโตสุกัตโตวิมุตโตมาลาสัปปาสาวิเนโมจยันโตปาเปสิกเขมังนะเชลตังวิเนยังอุทังวัลังตังศิลสาสนามามิโลกาสานาคาจามินายกาัจตันเตชะศาสเตชะยะสิทธิีหดตัวสัพพันตระยาจาวิยาสเมเบนโตมโมสโชโยวิยะตัสสะสัตถุกัดเสสีโลกศาสาวิสุทธิมาค,คัางนิตยาณิโกธรรมะพารสาัตทารี สาตาวะโหสันติการโรสุจินโนธรรมังวรังตังสิรสารนามามีภูหัปปทาลังอุปสรรคทาหังกันเตชะสาเตเชสติหตุสพันตระยาจาิยาะเมนตุสัชมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสปาปูปากิเลสชาสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวะขาทัศมังวิทิตังกโรโิสังฆังวลังตังสิสสารนมามีพุทธานพุทธังสามสีาทิธิทิงกันเตชะสาเตเชสติโหตุสัพันตระยาจามิยาะเมนตุ พอดีการนมโมกาตคาถาณนมโมอรหัตตสัมมาสัมพุทตสัมมัเหสิโนนมโมอุตมธรรมมัสสะสวากาตเสวะเตนิชานมโมมหาสังฆัสปิวิสุทธะสีตะคิดิโนนมโมโอมาตายาราตัสสตะตตะลานตยัสสะสาดุกังนโมโอมะกาติต,าสาตสาาัสสัสตะ,ะววสวัสดยสปินโมกาลปะภาเวนวิขชนโตวัชวานโมกาลานุภาเวนวิสุตวัตีิของตุสัปทานนโมกาลาสะเตชนาวิจิมีโหมิเตชาวา ป o l i c y มหาสมัยสุดเอวังมิสุดตังเอกาสมัยยังบัคขวาสเก,กตสุวิหารติกำปีเราเป็นจำหนึ่งบาทจตะ มหาวันนี้มหาตาพิคุสังเคนะสัจจริระจอมนิพพิคุสติสเปวะอันเทชัตเีอกัุติวตาเยปุยนะสติปติตาโหติปะขวันตังทัศนายาพิคูสังคจัตอาโคจตุนังสุทาวาสกายิกาดังเทวนาเอตระโหสียังปุปะขวัสเกสุวิหรติกับปีละตุจมิมหาวันนี้มหาตาพิคุสังเคนะสัจจริระจอมนิ้พิคุสติสเปวะอันเทีัตเทียดกัุติวตาเยปุยนะสติปติตาโหติปะขวันตังทัศนายาพิคูสังขจั วตาสยาปินามาพระรปริโตสมิตตังวาปาหังปาสาเลยะภาษาลิตังว่าป่าหังปาสมิเชยะเอวะเมวะตุชาววสีทูเทวิสูอัตรหิตาภะวตุวลาตุตุลังสุอะระหตาเทวตาภควันตังอภิวัติวตาเอกมันตังงสุเอกมันตังาโขเอกาเทวตาภวตวะสติกิมังคาตังคภาสีมหาสมโยะวันริมิงเทวกายาสมคตาคตจังภะอิมังธรรมะสมัยยังอคิตาเยะวะอัปะริสังคังเตอัตระหัวปาราเทวตาภควาตวะสุติกมังคัต เฮจาวาอินชิยานีลักันติบันจิตาติอระโหปาลาเทวตาพระโคตรสิกิอิมังคาถังอาภาสิเชจาวากีรังเชจาวาปาริคังอินทักคีดังโอหะจัมบัตเมชาเตจันติสุทาวิมาราสกุมตาสุยุทันตาสุสุนะคติอระโหปาลาเทวตาโคตรตสิกิอิมังคาถังอาภาสิเยเกติพุทธังเตระนะครับแตเสคาเตนะมิสันติอภัยภูมิปหายะมนุสังเทหัง์เทวกายังปาริปุเรสันติติ อาดโคปะคขาวาพิค <iyorsun. S 2> ุวมันเตสิเยปุยินะพิะเวทัสุุลกทัาตุสุเทวดาสนิปติตาโหติตะหัตตังตัสนายะพิคุสังฆาจเจเยปิเตพิฆเวอาเฮสุอาทิตตมัทานังอัลหันโตสมาัมพุทธาเตสัมปิ พักวันตานาเอตาปรมายธิโอตาสานิปติตาอเหตุสงสริยะสาปีมาอย่าอตรายเยปิเตพิคเวยพุริสันติอนาคตามาณนาอัลลหันโตสัมมาสุปชาเตสปีพักวันตานาเอตาปรมายวเทวตาสานิปติตาปริสันติสรยะสาปีมาอย่าอตระยิอปิจิจามิพิคเวยเทวะกายนังนามามิกิจิจามิพิคเวยเทวะกายนังนามามิ เศริสามีพิฆเวเทวะกายังนางนามามิตตังสุนาราสาสุการมรัสิกโรคาอัสสิสามีติเอวามัเตติโขเตพิขูภควัตัวปัจจโสสุภควาเอัตโวจะสีโรกามรุการสามียัชชาภูมารตถาสิตาเยสิตาคีกัปหลาปิตาตา,าสมาอิตาอุทูสีหาวสักรีนาโรมะหังสาวิสัมพุโนโอชาจะมนัสสาสุทธาวิปัสสันนมนาวิราวิญโยปจัสเตยตวาวันนีกัปิชเวปโตมณิสัจชาสังเกสันนีลัพเตเท,ทวกายาพิจาเตวิชนาราภิฆโว เจจะอัตตามก็ลุงตววุทธศาสนาสัประตกลุยังอุสานาสันนาอภิเกสตัมมาะกุลสังอาสาัตตลิงสตังเอเกสหัสานาอรุสานมาทักสูงอปิเกสตามมักุงที่ซาสภพัะุภาหุงกันจัาสัพังอภิญยาอวะกขิจวานรชคุมาะโตวันนี้สัจะสมเกศนนเนตเตเทวะกายากัตตเตวิชนาภิโตเรวของกสัมนี้ที่จะให้อนุภูมิปสกัตตาสหัสาวายขาภูมิมาคปีรทวา อธิมันโตอิธิมันโตสุติมันโตแล้มันโตยัสสินโมธรมมนาภิกามุงิกุนาถมีติงวันังชาสะชาสะหาสะเหมาว่ายะขันนันตโนนิโนอิธิมันโตสุติมันโตแล้มันโตยัสสินโมธรมมนาภิกามุงิกุนาถมีติงวันังตาตาคิดอาคีชาสะยะขันนันตโนนิโนอิธิมันโตสุติมันโตแล้มันโตยัสสินโมธรมมนาภิกามุงิกุนาถมีติงวันังอิจเตสหัสชาสะเะยขันนันตโนนิโนอิธิมันโตสุติมันโตแล้มันโตยัสสินโมธรมมนาภิกามุงิกุนาถมี Pesa mita mita sa taya kana no nino chi mento chi mento na moto ya sa sino mora mana bi kamu di kunari mi la ko ยกราดับปยปติคุมิโราชาโกวาสวิติงนังปุริมาจทิสังราชาสัตตะวัตาติยดัขนใอธิปติมาราชายุตัิโสอุจปบิสตะวินามะนามะภรายทิปันโตุติมันโตนามโตยะสาิโนนามะนาบิกามุงยุนาสิติโนังกนจัิังราชาุโหจาปาสิิัอธิปติมาราชายติโสอุจปิสตะวินามะนาม พระมนโติติมนตแล้วพโตยตินธรรมนาพิกามลุณาติจริงวนนงปชิจามสังราชาวิรูปกขปสติคานาคังอธิปติมาราชายติโสปุตตะปีสัตตภะโวินัมนามาอพริมันโตชิติมันโต วันมัตโตโยสสินโนมทัมนาพิการมพิคุณนาสมิติงวานัอุตตราชทิสังราชาคุยโลตัปัตตะติจะขานังอธิปติมาราชายสติโสคุณจับปิสตาพระโวธัรมนามาพระรที่มันโตชุติมันโตวันมัตโตโยสสินโนโมทัมมนาพิการมพุณาสมิติงนานังริมาที่สังทศตรโทกิในนวิรุปโกปชีในนวิรุปกโคคุโลังท่จังจตโเตมหาราชาสมบัตาจตโรทิสาสัรมนากังสุวรรณีกัปิยชเวเตสังมายาวิโนทัสาคูจาิกาตามายากเววววนททูจโสะ กิน <g binary> ุมันทูนี้มันทูจะมันโตปัมขยโยเทวศุโตจะมาตริจิตะเสโนจะคันดะโพนโคราชาอากูบันจสีโคเทวติมพุรุสิยาวัชสายเอเตจันเยจราชานโนคันดะภาสหราชุพีโมทามนาพิกามูพิกุลาสมิติโนนางอราคูณสพานาคาเวสราตาหัตตัชกาปัสสะตระอาคูปยคาทายติพียมุนา พระตาลชาจะอกูนาคายาสสินุเอราวัณุมหานาโคสุสะคาสิมิติงวนังเยนะคาตเชสนาสาหารันติทิพาทิชาภักคิวสุจิจักขูเปหายาสานวเตวะชมาชปตาอิตราสุปันนาอิติเตสนามาอภิยัตตคานาคาราชานามาสิสุปันนาโตเกมมามาฆาสิบุโตจันนหิปยจิอุปวะไหยันตานาคาสุปันนาสนามังสุบุตรังสิตาปชินาเจนะสุบุตรังสุราสิตาภาตาโลวัสเซตวาสวาสตตีจิมันตโยยาสสิโนกราคันชาเมลพิเมา อาสุราคานาเวคษาเวปาชิติติสุจิติจารมหาราชโองนาบุจิสหัสสจรจารพริปุตานังตะเพเวโรจนาบากาสนาหิตราวพริสเสรนังพะลูกันธามุปาขังมุงสมายุสัานิพันธ์เตวิคุณังสมิติโกนังอาโปเ อาโปจเทวาปเทวิจเตโชวโยตทาคามุงวรุณาวรุณาเทวาสวนโมยัสยสัสสาชนาโอเรสานันเนื้อไหยิกาอุเทวายัสสิโนเจตินทะทะคายาสเปนนาลินโนทิมันโตชติมันโตและมตยัสสิโนธรรมนายิการมุงคุณนองชิมิติวนังเป็นทุจเทวาสาฮาริจาสมาจเตวิยะมาจทะสุปานิาเทวะจทะมะคุบโรกิตาจทะสุปานิจเทวะสุยมะคุบโรกิตานะคัตานิบรกิตาะมลาวราหะวาสุนังวาสุโบเซโชสกุบะครุลินทัชโธ เกษตรทัยากายาสเพนนนรจวนนโนอิี่มันโตชุติมันโตแล้วตโยยัสสินโนมุธมานาภิกามุพิกุณังสมิติวนังปะรักูสหะปูเทวาชารมักสิกิคาลิวะ

เปนคณะศาสสาาอุทธรราปางมุขาอากูเวาวิจขณาสักตาคาราชามิสกาจายาสินโสนายังาาวุนโยโยทิสาพิวชตนสเสาราขาสเปนาิโนอิจิมันโตชุติมันโตนามโตาินโมมานาิกามุปุนาตุวติวนังเมีาดุสจยมาก่กาจายาสินโพิกาจารามชชาชตินมาจาสวนิมาณรติโนอากูาจกุบริมิตเตสาายาสเปาิโนอิจิมันโตชุติมันโตนมโตาินโมมานาิกามุปุ เกตรเทวณิกายาสเพนนานนันตงตอนิโนโน,โนมามวิเยนอาคังฉุนเย,ยจันเยชิติธาสหปะ บุญชัดชาติมักขี่รังโอคติดเนื้อมนาสว่างตะกีโมคตระรังนาคังจั้งว่าอัติตาติตังสุขามาปรมัตโตเจปุตตาจิปรมัตถะจะรังกมารโอติโสจัสโสปคัสติปิทิงวนังจหาสภามรโอกานะมหาภามาทิวิเทติอุปปัมโนชุติมันโตอิสมากายุราสติโสสัสัยสิลาอคุบันเจกัสวัตติโนเตสะจมาจโตอาคาหาริโตบาลิวาริโตเตจัสสเพปิกะเตสินเทเทเวสภะมะเกมารเสนาภิกามิปัสสะกานนะสมาธิยังเอสะภันัสสะรักขัส พันธะธาตาเเรเคนเเรเกนพันธะมมทุวงสมัญตาปริวาเลชามาวงทิธาโกตินังอิติตาธามหาเสนกัธหาเสนาเปสิจัปบริณาตระมาจัสรังกัเจวนาเพสระวัฒนาปุษโกเมโคทายันโตตุจโกปัทโสปพุชาวัตติสักุตทัวอสยังวัเสตันจัศพังอภิญญาวะวากิจวันนุกุมันตโตวาริสัชขาสมบกีตระเนรเตมรเสนาพิกันตาเตวิชานาสาพิโวเตจะอัตจปามากาลุตตุบวัคุรดสาศาสนาบิการะกีปักกาโมเนชังดมามปีสยุงสัพเพวิชิตาสังขามาพิยติตายัสสินโนมู สีสามุตจีสวกาเตชนิสตาติสิเว็มังคลาสุตังอาเสวนาเจพรานังปฏิตานังจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตามมงุตมังปภิรูปะเทสะวาโสจัปุเพจักกตะปุญญตาอัตตสัมมาปณิธิจัปเอตามมังตมังพาหุสัจจัญจสิปันจาวินโยจัสุุสิกิโตสุภาสิตาจะยาวาจเอตามมังตมังมาตาปิตุปันทานังปุตตาทาราสะสังฆะโหนานาภุรัสกามันตาเอตัมมังตมัง อานาจารธรรมจริยาจะยาตากานอาจารสังเกหอนาวัตชานิกรรมานิเอตัมุขตมังอลาติวิราติปปามาชัปปนาจาสัญยมโออาปปมาโซจารธรรมิสุเอตัมุขตมังคารวะจานิวาโตจาสันตุทีจักกตัญญุตากาเลนธรรมมาสวังเอตัมุขตมังคันตีจัสริวัจสัตตาสมานานาจัรย์สัมยังกาเลนัธรรมะสากะชัยเอตัมุขตมังตโปจัพปามาจริยะจะอริยสัจจานัสสันย์ลิพานาสจิกิริยาจะเอตัมุขตมัง อุทัสสโรกาทมเมหิจิตตังยสานกรรมปติอโศกาวิรชาเขมังเอตามมังคุธัมังเอตาทิสานิัตวันนะสัพพัทธมะปะราชิตาสัพพัทธโสติขจันติตันเตสังมังวรุุนมันติ สิบสองรัตนกริชยังกิจิวิจัางอิจาวาหุลังวาสกเกสุวายัางตรานังปณิตังนันโนสมังอติตถาเคนะอิทัมปิบุเทตระปณิตังอิเตนะสเจนะสุวธิหนตุย,ตตนย,าายังวิระคังอมตะังปณิตังยัคชาคัสกยามุนิสมาหิโตนะเตนะธรรมเณนะมาธิกิจิทัมปิทำมีตรังปินตังอิเตนะสเจนะสุวธิหนตุยังพุทธ,ธาเซโตบร,ร,ริวันละยสุจีสมาธิมานะตริกัญญาบัคุสมาธินาเตนะธโมอวิชชติอิทัมปิปุ ทำเมตตาบันทังอิตาณสเจนณสุโธที่หอนตุเย่ภูเขาอาชาสตัง菩萨ท้าจตารีอตานิยุคานิโติได้สกิณยสุขัสสัสวะกัตสุตินานิมาภลานิจัมปีตังเกิราณบันทังอิตาณสเจนณสุโธที่หอนตุเยสุปายุตามาลาสัพเพนันิกาวิโนภูตามาลาสังขิ เตปฐีปตตามปตางวิเคาะห์หาลธรรมผู้ชาตนิพุติงผู้ชาติมณีอิชมปีตังเคตังนังปณิตังอิเตนัสเจนะสวัติโอนตุขีนังปุรอนางน็อนาวังนาที่สองพวังวีรัชติจยารัติเกปอลสบิงไต้ขีณาพิชาอวิวิชันชานิพันตีจีรายะทายมัติโปอิชมปีตังเคตังนังปณิตังอิเตนัสเจนะสวัติโอนตุทิพสารธรรมภาษาสวัสดิ์อัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิจาราปชาอัตปาทันตัสสะโพตัสสะนิจังสัต ปัจยตาจานิโนเนวะเทโวละคันทกโกนามารสักมุนาชิตังอาปัสิตังเกยิราตตา,าลุปสา,าชันตุโน14บสี่เก็บอุตรลักรณ์สิตะมีทางเตนะระวตาชนตาปัสตาราตาสัมมาสัพพเชนะเอชาตุมเหมาอนุสากเวนะมาประมาประระยะมาอิติกิริยามาปิดกะกะสัมปะทานีนะมาตักกะเหตุมานายข้าเห็นนะมาอากา ลปาปาลีวิตากเกนามาทิธินิชานักันติยามาพะภารูปะตายะมาสัมโนโนโคดูยะธาตุเมเหอัตานาวาชนาเยชาอิเมธรรมะอกุศลาอิเมธรรมะสัมวชาอิเมธรรมะวิญญูคาระหิตาอิเมธรรมะสมัตทา สมตะสมาทินนาอหิตายตุขัยยสวัสดิ์ติอสสาตุมเหปชาเหยีชาญาสาตุมเถอัตตนาวะชานยชาอิเมธรรมะกุตลาอิเมธรรมานวชาอิเมธรรมะวิจุปัสสถาอิเมธรรมาสมตาสมาินาห bon er er wow. ิตายสุขัยยศสวัสติอสสาตุมเอุปสัมปชาวิหะเลยาชาติสิอุปนิยสูตรอุปนิยติชื่อตัปะมะมายุง ฉลูปะนีตัสสานะสันติตานาเอตังพยังมรณะนิเปกัมนโนปุญญานิเกย,ยีราถะทุขาวะหานิอุปะนียติชีวิตตปัปมามายัางชลูปะนีตัสสานะสันติตานาเอตังพยังมรณะน,นาาิเปกัมโนโลกรามิสังปชาเหสันติเปกโขโยทากายนะสังยมุวาจายาุทะเจตสา,สา,สาตังตัสสะเปตสัตสุขายะโหติยังชีวามโนปะกะโลติปุญญงธรรมโมภเวรักขันติธรรมาจาริธรรมโมสุจินโนวิ สุขามาวหาติไอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนะทุกติงขจนติธรรมาจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายปัสติอาคาริพินติทุเขสัมมโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสติอาคาริพินติทุเขสัมมโควิสุทธิยาสัพเพธรรมาอนุตตาติยถาปัญญายปัสติอาคาริพินติทุกเขสัมมโควิสุทธิยาสิบหกอปันนากชาดกอปันนากรอปัน นักันทานาเมเกสุธิยังอาหุตากิกาเอตััญญายามีชาวิตังคันเหยาปันนากรหุงเวสารังยันติปภัตตานิวนานีิจะอารามรุขขดเจตยานิมรุษาพยาตัชิตาเนสังโขเนตังโขสารังเขมังเนตังสารุตตามังเนตังสารมคมะสรมรุจักสัมพัทุุขาปมุจติโยจ่าพุทธจัธรมจัสังฆาสารังคโตจาตาริอริยสัจจานิ สมมตปัญญายาปัสสติทุกขังอะตุขาตะบ,บุตปังทุกขสสะอัจจฉริกรรมังอริยัจจะอัตังกิจังทุกข์ปะสมะคามินังเอตังคงสันนังเขมังเอตังสมุตตังมังเอตังสระมัคคมะสัพพะทุกขาปะมุตตติสิบเจ็ดพันเจรัชคาถาอัตติตังนาวาครับเมื่อยัดนปาริคังเขียนะครับตังบุคคลไม่คำนวณเป็นสิ่งที่ลงไปแล้วดูความมุ่งหวังสิ่งยังไม่ถึง จะทัตีตามประยีนต่างปัตตาจานะคะตัางสิ่งใดล่วงไปแล้วก็สิ่งตาไปแล้วสิ่งยังไม่ถึงเ็นสิ่งยังไม่ถึงปัจจุบันนัดใจโยธรรมัตต์ตัดาวิปัสติอสังหอสกุปังตังวิชาดุบลุเยผู้คนได้เห็นจ้าทำปัจจุบันแมื้อเ้ไม่ค่อยใช้งานนั้นนั้นได้ผู้คนนั้นย่อมเจริญธรรมเนื้อในื้อผู้คงเถิดอาเชวะกิจมาตัปังโกชักยามนังสุเวพึงคำความเพียรในวันนี้คณะจุลความแปลในวันพรุ่ง นาฮิโนสังฆารันเตนะมหาเชนเนนะมัจชุนาเพราะว่าความผัดเพียนนมัจชุนาผู้มีศรันธายาณย่อมไม่มีเกล้าของหลายเอวังวิหาริมาตาปิงาโหรันตามาตาริตังตังเวปันเถระตโวติจันโตติกเตมุนิติพระมุนีผู้สงบพระเรียบบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกล้าค้านในคำวันกลางคืนนั้นแล้วว่าผู้มีเราตีหนึ่งเจริญด้วยการชนีแล่สิบแปดอภินหาปัญจเวกกาคณะาปะหะ ชราธมโมไม่หิชราลงนาทีโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาชราพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธมโมไม่หิพยาธิอนนาทีโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาชราพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธโมไม่หิมรณะอนนาทีโตเรามีความตายเป็นธรรมดาชราพ้นความตายไปไม่ได้สัมเพปิสัมเพหิเมปิเยหิมนาปิหินนาพววินาพโวเราจะเว้นไม่สิ่งต่างๆคือต้องพัดพ่ายของเราของชาติญสงเราติไป กับมาสโกมหฮิตกับมาทายาทุกมาโยนิกมาพันธุกรรมมาปฏิสนโนเรามีกรรมของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผมมีกรรมไม่เลี้งเกิดกรรมผู้ติดตามมีกรรมมีพึงอาศัยยังกรรมังกริษามีกัลยาณังวาแบบปากังวาตัสสะทายาทูปาริสามีเราจับทำกรรมอะไรไว้เป็นบุญเป็นบาปเราจับเป็นทายาทสืบไปคือต้องรับผลกรรมที่สืบไปเอวังอเมหิอปินถังปัญจเวีขีตป่าละไรคูวิจนาอย่างนี้ทุกวันเทือน เทวตาอุญยชนักข้าทุกขปัตตาชนิทุกขาวพญาขปตาชนิดพญาสุกขปตตานิสุกโหตุสัมเพปีปานิโนเอตาวัตตาจามัยสัมปตาปุญยาสัมปังสัมเพเทวานุโมฉันตุสัมภสัมปติสิรษฐยาทานนักขันตูสัมตยาสีนังกขันตุสัมปทาภาวนานิีตาโหตุขันตุเทวตากตตาสัพเพปุชาพระปตตาปเจกานัเจะยงพระลังอรหันตานันจเตชนะขันพนมิสัพโส ยี่สิบเทวตาปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาเสนีถูกไปคะเรโปทิคเรติิงติหิงตาธรรมมาาเนนนะพระวันตุปูชชตาโสถิงกาลนเตชาวิหารมันทะเลเทราจารัชชาตนวกาชิตโวสารามิกาธนาปฏิอุปกาสาอุปสกาคามาจเทสานิคามาจะอิสราสปานาปูตตาสุขิตาพ่อจุตเตชาพุชายเยปีจะอันทัสัมภวาสังเสรชาตาอัชโวโอปปาปิกาดิญาณิกังขามาวรังปกิจเต สัพเพปิตุขสัจกลอนตุสังขยังทาตุจิรังสตังธรรมโม,ม,มธรรมัทฐาลาจักปุราสังโคขหตุสมโควะอัาาจชายะจิตายะจะอมเหระขันตุสัตธรรมโมสัมเพปิสัมมาจาริโนอุทิงสัมปาปุเนยยมายามะธรรมเมอริยป,ปะเวทิเตยี่สิบเอ็ดสัพพาปฏิธานาคาถาบุญยัตสิธานิกะตาสาัสสยยานัญญานิกตานิเม เตสจ่าพัินโหนตูสันตานันตาปมานิกายปิยากุณะวันตาจไมัยหามาตาปิตาเดโยทิธาเมจเมจาปิยทิธาวาเอญเยมัชตะเวริโนสัตตาทิทันติโลกะสมิงเตปุมาตุโยนิกาปัญเจกะจัตุโวการาสันสะรันตาภาวะพระเวยาตังเยปันิชานามีอนุโมทันตูเตสยังเยจิมังนปะชานัิตเทวาเตสังดิเวทยุงมายามายาทินา ทินานะปุญาาญานะอนุโมตตนาหุเหตุนาสเพสตาสัทธาโหตุอเวลาสุขาวชีวินโนเขียนมาปัจจัจจะปปโตุเดสสาสิชัตังสุภาของสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่ที่สุดไม่มีประมาณจมเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าทําแล้วคือชนเราแต่ผู้เป็นที่ดัผู้มีคุณมีดามันดาของพระเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวทั้งในโลก เกิดในภูมิสามเกิดในกําเนิดสี่มีขันห้าขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภูมในภูใหญ่สอบเราได้ทราบให้สมบูรณ์ข้าพเจ้าแล้วเท่นเานั้นจงอนุโมทนาบุญเองเถิดสัตว์เราได้ไม่ทราบว้สมบูรณ์ข้าพเจ้าครั้งนี้ขอเทิมว่าจงแจกัสสารนั้นพอาะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่เขาเจ้าให้แล้วขอัตว์ทั้งปวงจงยามีเวรนอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงทางเกษมเพิดขอความบังที่ของสลานั้นจงสมเร็จเชิญด้วยดูพาพระสจาดิตาด้วยดุแห่งความเพียรและดุพาพแห่งอนิสงการบูชาพระตัตระยุการจัรยานบุตสนมนพสูตรพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีเกียรติพระเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้้าพเจ้าเจริญทางโลกทางธรรมขอสุขเสทีราขั้งหลโปรดโมทนาในการสวดจักยานมนและพระธรรมเหล่านี้เมื่อนโมทนาแล้วโปรดอุปเลย์ให้แก่พอสูกมงคล พักกิ่งไพรีพินาโดยมูลที่สมเด็จพระยาละสองวรวร,ร,ร,รวิเวกหาหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่ข้าพเจ้านับถือรวมถึงที่สาสิ่งสร้างขึ้นที่หมดที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยนโรดวยพรแผ่นาพราะพิริศและข้ามงคลในฟาขนาดต่างๆจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุปการเถิสาธุ